อ้าวมาดูนะคะ ช่างใหญ่จะตอกลงโบกแล้วนะคะ ลงวิธีการตอกลงก็ต้องตอกลงเหมือนเดิมค่ะ คือจะเอายัดลงไปเลยมันก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ช่างใหญ่ก็จะเล็งก่อนนะคะว่าสายมันออกถูกทางไหม เข้าถูกมันถูกทางไหม ถ้าไม่ถูกทางก็ขยับเขยื้อนก่อนนะคะ นะคะ ก็จับมันยัดยัดลงไปนะถูกทางหรือเปล่าช่างใหญ่ ช่างใหญ่ กินข้าวเรียบร้อยแล้วมีแรงตอกแล้วจ้ะ กินข้าวกับจอผักกาด ผัดลูกมะนาวใส่ไข่ ก็อร่อยไปแบบบ้านๆนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะคะว่ามันจะตรงโบกไหม เอานะอ้าวตอกตอกแบบนี้นะคะ ใช้ไม้ตอกนะคะ ลูกค้า ลูกค้าอย่าใช้ ลูกค้าอย่าใช้ เนี่ยใช้ไม้หน้าสามแบบนี้นะคะ ตอก อย่าใช้อะไรนะ อย่าใช้เหล็กหรือว่าไขควงตอกนะคะ
ผ้าห่มที่ห่มทุกวันเนี่ยเอามา
ผ้าห่มที่ห่มทุกวันเนี่ยเอามาลอง
มาลอง ใช้เป็นประโยชน์
<laughs> ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะอ่าผ้าห่มที่ห่มทุกวันทุกวันนี่แหละ
อืม
อ่า เดี๋ยวนี้จะจับให้ อ่ะระวังตอกของโป้ตีนตัวเองเด้อ จะว่าไม่บอกนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ไม่ไลฟ์สดละ ขี้เกียจถ่ายวิดีโอเนี่ยค่ะ ถ่ายวิดีโอเห็นจัดๆแบบนี้นะคะ เนี่ย ขี้เกียจไลฟ์ละ
ห่างห่างๆก็ได้โทรศัพท์ก็เห็นอยู่
ขี้เกียจไลฟ์แล้ว เนี่ยค่ะ ไว้เปลี่ยนบูธก่อนนะคะ จะไลฟ์ให้ดู
ว่าผมไม่เสมอ
ผ้าห่มไม่เสมออีก นี่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเอาแค่ข้างเดียวก็ได้ช่างย้าย
เออ
เออ แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ต้องเอาหลายชั้นขนาดนั้น
เออเอา
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
หลายชั้นอ่ะแค่นี้ก็พอละ
อันนี้ผ้าห่มที่ใช้เนี่ย เออ แค่นี้ก็พอแล้ว มันไม่แตกแล้ว
โอเค
ระวังหัวนิ้วโป้ตีนตัวเองก็แล้วกัน อ่า ตอกนะคะ เออ เห็นไหมโถเออ เออ เห็นไหม
เนี่ยใครที่ไม่เคยเห็นตอกลง
ใครที่ไม่เคยเห็นการตอกลงก็เนี่ยค่ะ จะลงให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ การตอก ตอกลงแบบนี้นะคะ อย่าใช้ไขควงนะคะ ใช้ไขควงหรือเหล็กตอกอ่ะ มันก็จะเสียศูนย์ได้นะคะ เนี่ย ใช้ไม้ ใครไม่มีไม้ก็บอกมานะคะ เดี๋ยวจะขายให้อันละยี่สิบบาท
ตามแปรตามขือในบ้านตัดมา
ตามแปลนตามขื่อตามโต๊ะอะไรก็ตัดออกมาสักหน่อยนึงนะคะนี่นี่นี่
ตัดมาสักหน่อยนึง อืม ถ้าหาไม่มีอ่ะ
นี่หาไม่มีก็เนี่ยค่ะ มันต้องใช้ไม้อย่างเงี้ยค่ะ ตอกมันง่ายค่ะ เนี่ยพอตอกก็ระวังทองแดงด้วยนะคะ ตอกไปตอกมาฟัดใส่ทองแดงปากเรียบร้อย เสร็จ ขาด
ไม้กระ
เสร็จ
ถอกกระถินไม้มาหยอกมายมเอามาทำที่ตอกได้หมดแหละ ตัดมาสักกิ่งหนึ่ง
ตัดมาสักกิ่งหนึ่งนะคะนี่ตอกเห็นไหมตอก
เออ
อันนี้ผ้าห่มก็ผ้าห่มใช้ห่มนี่แหละค่ะ
เนี่ย
เอามาปูมาเลย
ผมทุกวันนี่แหละ
เอามาปูมาเลย
เรา สารพัดประโยชน์
นั่นสารพัดประโยชน์นะคะ
เนี่ยใครไม่เห็นวิธีตอกลงก็ดู
นั่น เนี่ยค่ะวิธีตอกลง
เพราะบางคน บางคนยังไม่รู้ว่าตอกออกแล้วจะตอกลงยังไงอ่ะ
ง่ายๆพ่อ สายซีไม่ขาดหรือนั่นน่ะนั่นน่ะสายซีโผล่ออกมา
สายสีโผล่มา
นั่น
ไม่ขาดมีผ้าห่มรองอยู่ ตรงนี้กันตัวนี้อยู่ โอเค
ถึงยังยัง อีกหน่อย
อีกนะ
อีกหน่อยหนึ่ง
ดูสิอีกหน่อยไหม
อ่าส่องอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยนึง หน่อยนึงนะ
อ่า อีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ
เวลาตอกลงมันง่ายง่ายตอกออกมันจะยาก
ตอกลงอ่ะ มันตอกง่ายอยู่ค่ะ ไอ้ตอกขึ้นเนี่ยมันระวังตอก อ่ำตัวเองนะคะเวลาตอก อันนี้ก็ระวังตอกหัวนิ้วโป้ตีนตัวเองนะคะเนี่ยเห็นไหม นั่นตอกเข้าไปตอกเข้าไปแบบนี้ง่ายค่ะง่าย ไม่ต้องเอาไปให้มันหลุดมือค่ะเอาวางลงเลยผ้าห่มรอง ตอกเข้าไป
เนี่ยไม้สะเดานี่เหนียว เป็นไม้ยางไม้อะไรมันแตกผ่าแล้วนะ มันออกซีกแต่ไม้สะเดานี่เหนียวเลยเนี่ย เหนียวไม่ไม่ค่อยฉีก
นั่นตอกไปนั่น
ต้นสะเดาแถวบ้านตัดมาสักต้น ตัดมาสักกิ่งหนึ่ง
ตัดสักกิ่งหนึ่ง
อืม
อืม
เอามาเหลาตากแดดไว้
อ้าว อ้าวเห็นไหม
ไม้สะเดาวะเนี่ย
นั่น ดูสิลง ถึง ถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะคะ
ถึงหมดแล้ว
อ่านี่วิธีการตอกนะคะทุกคน
อืม
ดูนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะประกอบนะคะไว้ดูคลิปต่อไปนะจ๊ะ